กิริครับอืมไม่ได้ครับวันนี้นะครับวันวิสาขบูชา เราจะมาร่วมกันทำบุญนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวของเราเอง วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาอ่าที่วัดป่าสุทธาวาสนะครับ ซึ่งเป็นวัดพระอาจารย์ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร มีหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่หลุย และหลวงตามหาบัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ติดตามผมไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปทัวร์บุญด้วยกันวันนี้ เดี๋ยวจะมักกะทายกน้อยนะครับพาตามไปครับเชิญนะครับข้างในนะครับ ตอบยังตอนนี้นะครับเรามาถึงตึกรวมใจนะครับอนุสรณ์หลวงปู่เสานะครับ เราจะไปร่วมกราบไหว้ท่านด้วยกันหลวงปู่เสาถือว่าเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดสกลนครอีกรูปหนึ่งนะครับเดินเข้าไปข้างในนะครับ นะ ตัด ตัดยัง นี่หลวงปู่เสาใช่ไหม ตัวนั้นนะครับต่อไปเราจะพาไปนมัสการ รูปของท่านหลวงปู่เสานะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้มาทำบุญวันวิสาขบูชาโลกด้วยกันถือว่าเราชาวพุทธด้วยกันครับเชิญครับ ครับหลวงปู่เสานี้ถือว่าเป็นพระเกจิชื่อดังคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร ครับหลังเราจะตามไปหลายๆที่นอกจากที่หลวงปู่เสาเสร็จแล้วก็ยังมีกุฏิหลวงปู่มั่นหลวงพ่อหลวงปู่ลุยนะครับวันนี้เราถือว่าเรามาทัวร์บุญด้วยกันจะตามไปทุกที่นะครับเชิญต่อนะครับ แล้วก็หยุดเลย ตรงต่อมานะครับที่จะแนะนำให้เห็นนั่นคือรูปปั้นหลวงปู่มั่นนะครับที่ว่าเป็นจิ พระอาจารย์ชื่อดังอีกรูปหนึ่งนะครับวันนี้เราได้เดินทางมากราบท่านนะครับ ครับวันนี้เราคงจะได้อิ่มบุญด้วยกันวันนี้เรามาวัดนี้ได้ครบพระเกจิอาจารย์ ทั้งสามรูปด้วยกันในสี่รูปนะครับหลวงตามหาบัวเมื่อกี้เราไปอยู่แล้วแล้วก็หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นแล้วก็หลวงปู่หลุยครับถือว่าเป็นวัดนี้เป็นวัดที่ ชาวจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็คนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับมีความภาคภูมิใจ แต่ก็เป็นเกจิลูกศิษย์ลูกหาท่านมีทั่วทั่วทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกด้วยนะครับครับแล้วก็โอกาสต่อไปแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่าเราจะไปตรงไหนครับขอเชิญครับ มาใกล้ๆให้ได้ครึ่งหนึ่งครับ วันนี้เนื่องจากวันวิสาขบูชา พูดยัง วันนี้เนื่องจากวันวิสาขบูชาได้เดินทางมาทำบุญ ที่วัดสุทธาวาสมากราบไหว้หลวงปู่หลุยครับ ที่อยู่ข้างบนแล้วติดตามไปนะครับได้จะได้ไปนมัสการท่านที่รูปท่านอยู่ข้างบนฮะ ตามเลยนะครับได้จะได้เจอ กด บุญแห่งที่สองของเรานะครับเราหลังจากที่มาจากวัดป่าสุทธาวาสแล้ววันนี้เราไป นมัสการที่วัดพระธาตุเชิงชุมต่อนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตของเราครับเนื่องในวันวิสาขบูชาโลกวันนี้ครับตามเข้ามาเลยนะครับ
พระวิหาร
เลยนะครับข้างในนะครับ
ก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญนะกับคุณโยมธีรพล นะและก็ คุณโยมเอื้อมพร นางสาว ธัญพรบัวนีวันนี้ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายกระเบื้องเนาะอีกหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาสาธุนะขอให้คุณโยมนะมีแต่ความสุขนะมีมีแต่ความเจริญนะอยู่เย็นเป็นสุขนะวันนี้นะได้มาทำบุญทำกุศลนะเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็
ทำบุญต่อนะครับวันนี้เราจะเข้าไป
นะขออนุโมทนาบุญนะกับทุกท่าน
กราบนมัสการพระธาตุที่อยู่ข้างใน
ก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญนะกับนางสาวประภาสิริผาใต้นะและก็เด็กหญิง
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลของเรานะครับต่างๆ
ศิรประภา
เข้ามาได้ ถอยหลังเดินถอยหลังไป แต่ไม่ต้องถ่ายมากจะถ่ายดูแล้วก็เห็นแป๊บเดียวแล้วก็หยุดสต็อป เดินไปข้างหน้าตรงนั้น ภาพเป็นต้นต้นต้น
ผู้ที่มีนะ แต่การที่ได้ แต่ที่ได้ที่นะ แต่ เมื่อได้ มา ผู้ที่จะมารับ และก็เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพ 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 เป็นเจ้าภาพ
นี่มาจากไกลนะอาจารย์อาจารย์มาจากจังหวัด นางรอง อ๋อพระอาจารย์เคยพื้นที่เลยครับ เคยไปอยู่อ๋อ สำหรับวันนี้นะครับเราทัวร์บุญแหล่งสุดท้ายสำหรับวันวิสาขะโลกวันนี้นะครับก็มาที่วัดถ้ำผา แด่นนะครับวัดถ้ำผาแด่นซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งซึ่งสวยงามของ จังหวัดสกลนครครับวัดถ้ำผาแด่นนี้ จะอยู่บนหุบเขาครับวัดตรงนี้จะสูง สวยแล้วก็มองลงไปจะเห็นวิวของจังหวัดสกลนครเกือบทั้งหมดนะครับที่ด้านหน้านะครับจะสวยงามมาก นะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามผมเข้าไปดูข้างในนะครับได้เลยนะครับก็ไปดูข้างในนะครับเจอนะครับ แล้วก็สต็อปพอดีหลังจากที่แนะนำจากข้างล่างนะครับขึ้นมาข้างบนสิ่งที่ประทับใจมากนะครับที่เราเห็นตรงนี้คือมองไปวิวนะครับเห็นเมืองตัวเมืองของจังหวัดสกลนครไม่น่าเชื่อนะครับวัดผาตรงนี้เปลี่ยนขึ้นมาสวยงามคุ้มค่ากับการที่ขึ้นมานอกจากนั้นเราจะได้มาทำบุญ ตามรอยพุทธบาทที่ใหญ่นะครับที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้หรือว่า รอยพุทธบาทที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของผู้บ้านผู้เมืองเจ้าวัดตรงนี้ก็เราได้ร่วมกันทำบุญนะครับก่อนที่จะได้เดินทางกลับสวยงามมากในทุกที่ทุกทางนะครับมองดูมาเห็นว่าตรงที่เรามองเห็นไปอยู่ข้างหน้านะครับเป็นจังหวัดสกลนครนะครับที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านั้นนะเป็นจังหวัดสกลนครขึ้นมาบนโหนไม่น่าเชื่อนะครับว่าตรงนี้แล้วก็ถ่ายมาที่ครูด้วยไม่น่าเชื่อนะตรงนี้ว่าเป็นเมืองไทยนะครับอยากจะแนะนำคนไทยนะครับที่ยังไม่ได้เคยขึ้นมาเที่ยวตรงนี้จังหวัดสกลนครนะครับพลาดไม่ได้นะครับเมื่อท่านมาถึงจังหวัดสกลนครนอกจากวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับบึงพระลานบึง บึงหนองหานแล้วนะครับ ยังจะมาถึงตรงนี้วัดพระธาตุ อ่า ผาแด่นนะครับนี่สวยงามมากครับ ตรงนี้มองเห็นเนี่ยท่านจะสวยผู้คนเยอะนะครับ ถือว่าจุดตรงนี้ถือว่าไม่น่าเชื่อว่าอยู่ตรงเมืองไทยของเรานะครับนะแล้วก็ถ่ายเนี่ยเห็นว่าความโดดเด่นความสวยงามของผู้บริหารคนไทยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างบนนะยอดนะครับเนี่ยสวยงามเพราะเจดีย์ครับเนี่ยที่เรามองเห็นวันนี้ก็เก็บเอาความสวยงามก็ภาพบุญมาฝากกับพี่น้องชาวเฟสของพวกเราทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมได้ร่วมมาทำบุญด้วยกันครับสำหรับวันวิสาขาโลกวันนี้ก็คงจะขอแนะนำผลการบุญไว้เพียงเท่านี้ก็ขอให้บุญกุศลนี้ที่ทำในวันนี้นะครับ ส่งไปกับเพื่อนๆชาวเฟสทุกๆคน แล้วก็คนไทยทุกคนให้อยู่ดีมีสุขในช่วงของวันวิสาขบูชาโลกวันนี้ครับขอให้ทุกคนจงโชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนครับสำหรับวันนี้การแนะนำบุญการทัวร์บุญของวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ